โอเคครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่ Black Comet Channel นะครับ วันนี้นะครับขอทำช่วงใหม่นะครับกับช่วง Moto News นะครับก็คือเราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับ ข่าวสารของมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆกันละกันนะครับกว้างๆเลยไม่ต้องเป็นบิ๊กไบค์นะครับ มานะครับวันนี้นะครับเต็มฟีดเลยครับกับ ภาพหลุดของเจ้า Yamaha YZF R7 หรือเจ้า R7 นะครับ หลายคนที่บอกว่ามันจะเข้ามาแทน R6 นะครับที่กำลังจะเลิกผลิต เลิกรายการผลิตไปเลยนะครับที่ Yamaha เขาบอก ก็คือต้องพูดอย่างนี้ครับว่าปัจจุบัน R6 นะครับ จุดขายของเขาคือ Sport Replica แท้ๆนะครับ คู่แข่งของเขาเนี่ยเป็นHonda CBR 600 RR แล้วก็เจ้า Kawasaki ZX 6R นะครับซึ่งตอนนี้ใน segment เนี้ยอ่ะโอเคแข่งกันอยู่ 3 รุ่นคือเขาจะเป็นรถแข่ง 600 แบบสนามแท้ๆนะครับ แต่ว่ารถที่ขายดีนะครับได้รับความนิยมตอนนี้ กลับเป็น segment ของ 650 ของ Honda นะครับซึ่ง CBR 650R เนี่ยเป็น Sport Touring นะครับที่ทำราคามาค่อนข้างโดนใจคนไทยนะครับแล้วก็เป็น4สูบด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ปัจจุบันคู่แข่งของเขาเนี่ยน่าจะมีอยู่คนเดียวก็คือ Kawasaki Ninja 650 Yamaha เนี่ยยังไม่มี segment นี้นะครับซึ่งเจ้า R7 เนี่ยมันจะเข้ามาแทน ตลาดในจุดนี้นะครับก็คือจะเป็น Sport Touring นะครับ จากข่าวที่ได้ทราบมานะครับเห็นว่าจะใช้เครื่องของ MT-07 ซึ่งเป็น2สูบนะครับซึ่งพอพูดว่า2สูบปุ๊บมันจะต้องมีแบบเอ้ยขี่4สูบดีกว่าอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองวิเคราะห์กันดูนะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมคิดว่าเจ้า R7 เนี่ย มายังไงเดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ตอนนี้นะครับ ที่ CBR 650R เนี่ย เขาตีตลาดได้อย่างที่ผมแจ้งไว้ให้ทราบเมื่อสักครู่ก็คือ 1 เรื่องของราคา ราคา ตอนนี้มันเข้าถึงได้และมันเป็น4สูบใช่ไหมครับแล้วก็หน้าตาสปอร์ตโดยเฉพาะตัว 650R ตัวใหม่เนี่ย เป็นไฟหน้าคู่นะครับปั๊ม เขาเรียกอะไรนะ Radiant Mount Disc หน้าคู่นะครับยางหลัง180เรียกว่าโดนใจคนไทยแล้วก็ราคาโดนมากๆนะครับ แล้วเจ้า MT ไม่ใช่ MT R7 เนี่ยจะเอาอะไรมาสู้นะครับ ก็คือเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยเป็น 2 สูบก็จริงนะครับ แต่เป็นเครื่อง 2 สูบแบบ cross plane นะครับ ซึ่งเสียงเนี่ยมันให้มาต่างกันแน่นอนนะครับ แล้วก็ เรื่องของเครื่องของ Yamaha เนี่ยเชื่อได้เลยครับว่า MT-07 เนี่ยผมว่า มันปูดบาร์อะแรงแน่นอนหน้าลอยอะแล้วเอาเครื่องนี้มา ใส่ข้างให้กับ R7 นะครับ ซึ่งผมว่ามันต้องมีการจูนนู่นนี่นั่นนั่นแหละ อาจจะได้รอบมากขึ้น แรง torque น้อยกว่านิดหน่อยอะไรเงี้ยตามสไตล์ของรถสปอร์ตเนาะผมก็เดาๆไป ซึ่ง Yamaha เขาทำรถรอบอยู่แล้วอะ เพราะฉะนั้นเรื่องความแรงเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลย ผมคิดว่ามาแน่ๆนะครับ และ คือไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบ4สูบถูกไหม มันจะต้องมีคนที่ยัง ชอบในความเป็น2สูบอยู่นะครับ ยังไงอ่ะดูปีที่ผ่านมายกตัวอย่างนะครับ ปี 2563 นะครับ ข้อมูลที่ได้มาคือรถ segment Big Bike ที่ขายดีที่สุดนะครับ ก็คือ CBR 500R ของเรานั่นเองครับผมCBR 500R 2 สูบนะครับ เอ้าพี่ก็ CBR 500R มันถูกไง มันก็เลยขายดี นั่นแหละครับ สิ่งที่ผมกำลังบอกว่าทำไม R7 ผมถึงคิดว่ามันจะปังนะครับ ทีนี้เรามาดู อะไรกันก่อนดี ขอดูรูปร่างก่อนแล้วกันนะครับ มาดูกันที่รูปร่างของภาพหลุดนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ หน้าตาโดนใจแน่นอนครับ สายสปอร์ตผมบอกเลยโดนยังไงก็โดนนะฮะ หน้าตาหล่อเข้มตี๋มาขนาดนี้นะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ใหม่ของเขาก็คือ ไอ้ไฟตรงกลางอ่ะที่มันอยู่ช่องลำแอร์นะครับ ผมว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนเทพสามตาอาพิเลีย แปลกดี แล้วก็ ไม่ได้รู้สึกว่าขัดแย้งหรืออะไรมากมายนะครับ ถ้าเทียบกับ R6 อ่ะถ้าส่วนตัวผมก็ชอบ R6 มากกว่า แต่ถามว่า MT-07 หล่อไหม ไอ้ R7 ถ้าสมมุติมันมาจริงตอนนี้ใน segment มันนะ ผมว่ามันหล่อสุดในสายตาผม โดยเฉพาะท้ายสวยมาก ท้ายสวยแบบไม่ต้องไปทำอะไรอ่ะ คิดดู หน้าก็หล่อท้ายก็สวยรูปร่างโอเค ปราดเปรียวของที่ให้มาไม่น่าเกลียด เรียกว่าทัดเทียมกับเพื่อนร่วม segment เลย ต่างกันครับ คุณจะชอบ 2 สูบหรือ 4 สูบแค่นั้นเอง สมมุติถ้าคุณให้ความสำคัญกับหน้าตามากกว่าเสียงสูบอย่างผมนะ ผมบอกเลยว่า R7 ก็อยู่ในใจนะ อยู่ในใจถึงจะขี่ 500 มาก็เถอะ แต่ R7 หน้าตามันโดนจริงๆอ่ะ แล้วยังไงต่อ นะครับ ในเมื่อหน้าตามันโดนแล้วนะครับ ออปชันที่มีให้มามันก็โดนแล้วอ่ะสมมุตินะผมคิดเล่นๆนะ สมมติยามาฮ่าเขาแถม Quick Shift มาโอ้ เอาแล้วนะ ออปชันเริ่มเหนือแล้วนะ ใช่ไหม แต่เป็นไปได้นะยามาฮ่าเขาบ้าจี้อยู่นะครับ เวลาเขาทำอะไรเนี่ย ไม่รู้สิ ผมรู้สึกว่าเขาใส่เต็มอ่ะ ในเรื่องของหน้าตามาแล้วแต่ ความชอบของบุคคลนะครับ เรามาเป็นอะไรที่มันเป็นตัวเลขกันหน่อยดีกว่านะ แน่นอน 2 สูบ 4 สูบแบ่งกันชัดเจนไปแล้วนะครับ ทีนี้มาถึงสิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดแข็งของเจ้า R7 นะ มาว่าราคาของตลาด รถ segment นี้ในเวลานี้กันดีกว่านะครับ เริ่มกันที่ของ Honda นะครับ Honda จะมีตัว Naked กับตัว Sport segment นี้ก็คือ CB 650 กับ CBR 650R ถูกไหมครับ มา CB 650 นะครับ ราคา 305,000 บาทนะครับ ตัว Naked ส่วน CBR 650R ที่เป็น Sport เนี่ย ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 320,000 บาท ราคา diff ต่างกันอยู่ที่ 15,000 บาทเนาะ มาไปกันที่ฝั่ง Kawasaki นะครับ ปัจจุบันตอนนี้มี Naked เป็น Z650 นะครับ ซึ่งจะเป็นสี Standard แล้วกันผมยกตัวสี Standard 298,700 บาทนะครับ ส่วนสีพิเศษนะครับ 320,200 บาท 302,200 บาทนะครับ ราคาจะ diff กันนิดหน่อยเรื่องสติ๊กเกอร์สีแล้วกันไม่มีอะไร ในส่วนของ Ninja 650 นะครับ จะมีตัวสีดำนะครับ 313,800 บาท แล้วก็สีพิเศษเขา 318,900 บาท จะเห็นว่าระหว่าง Naked กับตัว สปอร์ตของเขาเนี่ยราคาก็ diff เหมือนกับ Honda อยู่ที่ประมาณ 15,000 บาท เหมือนกันเลยนะ ใกล้เคียงกัน ทีนี้มาดูกันที่ Yamaha กันบ้างดีกว่านะครับ MT-07 ที่เป็นตัว Naked นะครับ ราคาปัจจุบันปีล่าสุด 2021 เลยนะครับ 289,000 บาท ถ้าเราบวกไปอีก 15,000 นะครับ แบบเป็นการคาดการณ์ว่า R7 จะเปิดที่ราคานี้นะ จะอยู่ที่ประมาณ 304,000 บาทไอ้ยะ เป็นเรียกว่าถูกมากนะครับ ถูกกว่า CBR 650 CB ดิ CB 650R ตัวที่เป็น Naked ของทาง Honda ซะอีกนะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็น 2 สูบเนาะ บางคนก็แบบว่าบวกอีกนิดหน่อยเอา 4 สูบดีกว่า แต่ถ้าคนเขาไม่ได้สนอ่ะเขาได้รถที่ถูกกว่านะครับ ซึ่ง 300,000 กับอีก 4,000 บาทเนี่ยผมว่าเลขมันติ่งๆเนาะไม่แน่นะครับ ไม่แน่ถ้าจะมาห้าป้าจี้นิดนึงนะครับ เปิดตัว 299,000 บาท เรียกว่าราคาไม่ถึง 300,000 เนี่ยผมว่ามีตลาดแตก เพราะมันจะมีคนที่ให้ความสนใจของหน้าตามากกว่าเสียงอย่างผม <laughs> นะครับ ถามว่าโดนไหมโคตรโดนนะครับ คือถ้ามีตังเนี่ย ถ้าสมมติให้เลือกอัพนะสำหรับผมนะ ระหว่างไป 650R 4 สูบ ผมอาจจะเลือก R7 นะ ไม่รู้ดิ ผม ชอบรูปร่างหน้าตามันอะแล้วก็ของที่ให้มาไม่น่าเกลียดเลย แล้ว ถ้าบอกว่าเอ้ยพี่แบงค์กับพี่ก็ขี่ 500R นี่มันเป็น 2 สูบมาแล้วครับ แต่ของ R7 น่ะมันเป็น crossplane น่ะเสียงมันไม่เหมือนกันนะ เออ ไม่รู้ดิ เราชอบหน้าตามันอะมันแต่ของอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่า หลักๆมันก็มีอยู่ 2 อย่างอะคือ 1 คืองบ ถ้างบเราถึงงบเราพร้อม เราไปได้ 2 คือถูกใจ ถูกปะถ้า 2 อย่างนี้มาด้วยกันยังไงก็ซื้อนะครับ ก็ประมาณนี้เป็นการคาดการณ์คร่าวๆของผมว่าเจ้า R7 เนี่ยเปิดมาจะเป็นสปอร์ต ใน segment เนี้ยที่ราคาถูกที่สุด แหมแถมบวกเครื่อง เรียกว่าบล็อกCC สูงกว่า CBR 650R นิดนึงเนี่ยนะ <laughs> แต่มันไม่สำคัญ มันสำคัญที่ว่าอันนึง4สูบ อันนึง2สูบ ก็มาดูกันแล้วกันว่า ถ้า R7 มาจริงๆนะครับ จะยังมีพวก4สูบมาขิงใส่อีกไหมนะครับ ก็ฝากไปถึงพวกที่ซื้อรถมาคุยนะครับ ผมบอกเลยว่าตกลงจะซื้อมาขี่หรือว่ามาคุยนะฮะ ก็เอาแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ พอหอมปากหอมคอ และเดี๋ยววันที่ 18 เปิดตัวมาจริงๆ มาคุยกันอีกทีก็แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิป ให้ด้วยนะครับ ก็ช่องนี้หลักๆก็จะมี CBR 500R แล้วตอนนี้เพิ่มเข้ามามี Aerox นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ขับขี่ปลอดภัยแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับ Black Comet Channel สำหรับวันนี้สวัสดีครับ